สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับผมวันนี้จะพาไปดู พระเนื้อว่านกันครับ พระ หลวงปู่ทวด พระหลวงปู่ทวดปี 2544 นะครับหลังพระปรมาภิไธยย่อสกนะครับผม ตามประวัติบอกว่าการ สร้างพระชุดนี้ ก็คือ สร้างมาตั้งแต่ปี 2544 นะครับ ก็มี พระเกจิดังๆทั่วประเทศมาร่วมปลุกเสกเนาะ ส่วน ประธานในพิธี การสร้างพระชุดนี้ก็คือ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับขอโทษนะครับพูด ตะกุกตะกักนิดนึงเพราะว่าไม่ถนัดนะครับไม่ถนัดเรื่อง พูด ราชาศัพท์นะครับผม ก็เป็นพระชุดหนึ่งที่ว่ามีพิธีการสร้างที่ดีนะครับดีแล้วก็ มีเนื้อหามวลสารดีมีดีครบทุกอย่างนะครับ สร้างเมื่อปี 2444 มาปลุกเสก3วาระนะครับ วาระหนึ่งก็ ไม่แน่ใจว่าที่ไหนมาก็จะมีวัดช้างให้ที่หนึ่ง แล้วก็วัดพระแก้วที่หนึ่งแล้วก็ วัดห้วยมงคลด้วยหรือเปล่าที่หนึ่งอ่ะที่ที่สามนี่ผมไม่แน่ใจนะที่ที่สามนี่ผมไม่แน่ใจนะก็คือพิธีการสร้างดีนะครับปลุกเสก3วาระนะสำหรับพระชุดนี้ ก็เอาก่อนหน้านี้เอาพระที่หนักๆมาให้ทุกท่านดูกันก็คือหนักๆ มานานนะฮะถือว่านานหลายคลิปเลยว่าหนักๆนะเนาะวันนี้ก็เอาพระที่เบาๆมาให้ทุกท่านดูกันบ้างนะเบาๆนี่ก็คือราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆปีเบาๆปี 2544 นะครับ <coughs> ครับผมลักษณะทั่วไปก็เป็นพระหลวงปู่ทวด พิมพ์เล็กนั่งบนฐานบัว2ชั้นนะครับ ถึง หรือเขาเรียกว่าพิมพ์พระรอดนะหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดหลังพระปรมาภิไธยย่อสกนะครับผม ลักษณะที่สมควรจดจำนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าท่านอื่นเขาดูตรงไหนนะครับ พระหลวงปู่ทวดปี พระหลวงปู่ทวดสกเนี่ย ลืมบอกอีกอย่างนะครับพระหลวงปู่ทวดสกเนี่ย สร้างเมื่อปี 2544 ก็จริงนะครับแต่ว่ามา ให้ประชาชนคนทั่วไป ได้เช่าหาบูชากันเมื่อปี 2547 เนาะก็คือปลูกเสกกันยาวนานเลยสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับผม ก็จะประมาณนั้นประวัติคร่าวๆนะครับ ส่วนที่ สมควรจดจำนะครับผมเอาพระหลวงปู่ทวดสกเนี่ยมาให้ทำคลิปให้ทุกท่านดูหลายหลายคลิปแล้วเนาะประมาณ3คลิปหรือ4คลิปเนี่ยนะคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่4นะครับผม ก็ อันดับแรกที่ผม ใช้ในการจดจำและพิจารณาหลวงปู่ทวดสกเนื้อว่านปี 44นะครับ เหลี่ยมบนตรงนี้ครับเหลี่ยมบนตรงนี้นะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกพิมพ์นะทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนาะเหลี่ยมที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับ เขาจะไม่มีคีบนะครับเขาจะไม่มีคีบเนาะ ไม่ว่าพิมพ์ไหนก็จะดูอย่างนี้เลยครับไม่ว่าพิมพ์ไหนก็เป็นแบบนี้ทุกพิมพ์นะเหลี่ยมตรงนี้ครับเหลี่ยมด้านหน้าตรงนี้ เนี่ยเขาจะไม่มีคีบนะครับ ส่วนถ้าจะมีคีบก็จะมีคีบอยู่เหลี่ยมด้านหลังตรงนี้มีคีบออกมานิดๆเท่านั้นเองนะครับมีคีบออกมานิดๆเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ จุดที่ สมควรจดจำจุดแรกนะครับ จุดที่สองก็คือ พระปรมาภิไธยย่อสกข้างหลังเนี่ยเขาจะมีโค้ดตอกนะครับโค้ดตอกเป็นรูๆโค้ดไม่เป็นรูปอะไรเป็นรูกลมๆเฉยๆตรงนี้เนาะแต่รูนั้นก็จะมีทั้งตื้นทั้งลึกนะครับแต่ว่ารูต้องมีความคมนะครับ รูต้องมีความคมนะคมชัดเลยแหละ แล้วข้างในรูเนี่ยรู้สึกจะมีตุ่มนูนๆขึ้นมานะ ในรูตรงนี้ครับ ข้างหูชฎาเนี่ยเขาจะมีตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดผมไม่แน่ใจว่าทางวงการเรียกอะไรแต่ว่าผมเรียกโค้ดเนาะ เป็นตอกเป็นรูๆลงไปนะครับ แล้วก็ในรูก็จะมีตุ่ม ถ้ากล้องส่องเห็นจะเป็นตุ่มๆอยู่ข้างในนะฮะตุ่มๆเนาะ ครับผม วิธีการสังเกตเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ ลักษณะของพระเนี่ย ก็พระก็มีอายุพอสมควรเนาะ20 ปี 20 ปีเนื้อว่านเขาก็แห้งแล้วเนาะ พอเนื้อว่านแห้งเสร็จปุ๊บเนี่ย พระก็จะออกมา หลายลักษณะเลยก็จะมีเบี้ยวมั่งบูดมั่งไอ้ไม่ชัดมั่งก็มีนะครับแต่ว่าไอ้ตรงที่ผมชี้ตรงเนี้ย มีเหมือนกันหมดทุกองค์นะครับทั้งพิมพ์เล็กทั้งพิมพ์ใหญ่เขาจะเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะไม่มีคีบนะ ถ้ามีคีบก็ เก๊ 100% นะครับที่ผมเคยเห็นมาก็ต้องไม่มีคีบครับถ้ามีคีบคือเก๊ 100% แต่ว่า สมัยใหม่นะครับสมัยใหม่การทำเก๊พระเก๊แบบสมัยใหม่ทุกวันนี้ก็รู้สึกไอ้ที่ไม่มีคีบเนี่ย ฝีมือที่ไม่มีคีบตรงนี้ไม่มีคีบเนี่ยก็ออกมาแล้วเนาะ เขาทำไอ้ออกมากันแล้วเนาะแต่ว่าต้องดูความลึกขององค์พระนะครับพระบางองค์ก็ไม่คมชัดนะครับพระบางองค์ก็ไม่คมชัดสำหรับหลวงปู่ทวดสกนะครับผมจะบอกว่าต้องดูความคมชัดลึกไม่ได้นะครับ พระหลวงปู่ทวดสกเนี่ย มีแบบเบลอๆก็มีนะครับมีแบบเบลอๆก็มีเนาะดังนั้นต้องดูหลักๆคือตรงนี้ต้องไม่มีคีบนะครับต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับไฟกระพริบไม่รู้เป็นไรนะรู้สึกว่าจะไฟตกนะฮะ ไฟกระพริบนะฮะ โคมไฟกระพริบ แล้วด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็มี พระปรมาภิไธยย่อสกอยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนโลหะที่มาทำด้านหลังเนี่ยผมจะสังเกต ได้ก็จะมีอยู่ 4-5 อย่างนะครับก็มีเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำก็มี เนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อแร่ดีบุกอย่างอยู่ในมือผมนี่เรียกเนื้อแร่ดีบุกเนาะ เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อแร่ดีบุกแล้วก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงเนาะ ก็รู้สึกจะมีอยู่ 3-4 เนื้อ4 เนื้อเนาะ4 เนื้อส่วนเนื้อแร่ดีบุกกับเนื้อทองแดงจะมีเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อทองคำก็เนื้อเงินนี่ก็ รู้สึกว่าจะแจกเฉพาะกรรมการเนาะ ครับผม จำนวนการสร้างเยอะนะครับจำนวนการสร้างเยอะแต่ว่าเป็นพระดี มีประสบการณ์สูงครับส่วนตัวผมแล้วก็มีประสบการณ์กับตัวผมเหมือนกันนะพระหลวงปู่ทวดสกรุ่นเนี้ยครับ หลวงปู่ทวดสกนี้รู้สึกว่าจะออกมาอยู่หลักๆอยู่3 ครั้งด้วยกันแต่ว่าครั้งใหญ่ๆก็คือปี 2544 เนาะ ครั้งต่อมาเป็นปี 2546 หรือไงนะครับแต่ว่า 2546 นี้ก็จะเป็นเนื้อผงเนาะแล้วก็จะมีตาประทับเป็นสีน้ำเงินนะ 2546 รู้สึกจะเป็นตาประทับสีน้ำเงินส่วน 2550 นี่จะมี องค์พระจะหนาจะล่ำทั้งพิมพ์พระรอดจะล่ำนะครับทั้งพิมพ์อันนี้องค์จะผอมๆถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับปี550นะครับ องค์นี้จะเป็นมีลักษณะผอมได้เห็นได้ชัดเลย ปี50เขาจะล่ำๆนะครับแล้วก็โค้ดด้านหลังของปี50เนี่ย เขาจะต่อเป็นโค้ดวงกลมไว้ตรงหูชฎาตรงนี้ โค้ดกลมๆอันนี้ของดั้งเดิมของปี44เขาจะเจาะเป็นรูของปี2546ก็จะเจาะตรงนี้เป็นรูนะครับตอกตรงนี้เป็นรูแต่ถ้าเป็นของปี2550เนี่ยตรงนี้เขาจะ โค้ดตรงนี้เขาจะตอกเป็นกลมๆเป็นวงกลมๆอยู่บริเวณหูของชฎาตรงนี้นะครับ นะ วิธีแยกปีนะ ปี 2546 นี้รู้สึกจะเป็นเนื้อผงทั้งหมดนะไม่มีเนื้อว่านนะเป็นเนื้อผงทั้งหมดไม่มีเนื้อว่านนะอันนี้ตามความเข้าใจของผมนะ แต่ผมปี 2546 นี้ผมยังไม่เห็น ที่เป็นเนื้อว่านเลยเนาะเห็นแต่เป็นเนื้อผงนะครับผม แล้วส่วนเนื้อนะครับเนื้อของ พระหลวงปู่ทวดสกปี 44 เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น เนื้อว่านเนื้อผงก็มีนะครับเนื้อผงเนื้อว่าน เนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อ นวโลหะ เนื้อสัตตะโลหะประมาณนั้นนะครับ ถ้าผมจำได้หมดนะก็น่าจะมีประมาณนั้นเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อ สัตตะโลหะถ้าเป็นเนื้อโลหะนะถ้าเป็นเนื้อ ที่ไม่ใช่เนื้อโลหะก็จะมีเนื้อผงกับเนื้อว่านนะ แล้วก็จะมีอีกเนื้อหนึ่งเป็นเนื้อพิเศษก็คือเนื้อข้างนะครับเนื้อข้างนะ สำหรับหลวงปู่ทวด สกปี 44เนื้อข้างก็มีนะครับผม ครับผมเป็นยังเล่นหากันได้อยู่นะครับผมมาบุคคลประชาชนทั่วไปถ้าศรัทธาหลวงปู่ทวดเนี่ยสามารถเช่าหามาบูชากันได้นะครับเป็นพระที่พิธีดีประสบการณ์สูงด้วยนะครับราคายังไม่แพงนะราคายังไม่แพงสำหรับหลวงปู่ทวดสกเนี่ย องค์ในมือของผมนี่เป็นผลงานการเดินตลาดพระนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่ตลาดนัดพระเครื่องรังสิตนะครับผมองค์นี้ผมก็ไปเขี่ยกองมานะครับที่เคยทำคลิปให้ทุกท่านดูกันก็คือ องค์นี้ได้เขี่ยกองมาได้มาราคา50 บาท 50 บาทองค์นี้50 บาทนะครับผม ก็ถือว่าเป็นพระฟอร์มสวยฟอร์มสวยขอโทษนะครับเป็นพระฟอร์มสวยเลยล่ะไม่แตกนะครับไม่แตกไม่ร้าวนะครับไม่ร้าว พระหลายๆองค์ที่เคยเห็นมาเขาจะมีร้าวตรงพระปรมาภิไธยย่อสกเนี่ยก็จะมีร้าว ออกไปเนาะหลายๆองค์เลยของผมก็มีอยู่หลายองค์นะส่วนหลวงปู่ทวดสกที่ผมได้สะสมไว้ก็ ถือว่าเป็น100 องค์เหมือนกันนะ100 องค์นะครับ ก็เลยรู้ว่าอ๋อเขามีหลายเนื้อนะครับ รู้ว่าเวลาดูเขาดูยังไง ก็อย่างที่บอกคือตรงนี้ไม่มีครีบนะ จะมีปรากฏครีบไปตรงเหลี่ยมด้านหลังแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองครับผม ครับผมวันนี้ก็ มีประมาณนี้ครับเอาพระที่ พระดีราคาถูก ราคาย่อมเยาให้ทุกท่านดูกันก็คือ พระ หลวงปู่ทวด หลังปรมาภิไธยย่อสกปี 2544 นะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ